สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวกล้องถ่ายวีดีโอแปดนะครับเป็นดิจิตอลแปดนะครับนี่คือ โซนี่ กล้องวีดีโอแปดนะครับรุ่น ดี ซี อาร์ ที อาร์ วี สองศูนย์ อี พอล นะครับเป็นระบบ พอล นะครับผมจะทำการทดสอบให้ทุกท่านดูนะครับวันนี้ก็สภาพเครื่องก็ยังดูได้ยังคงสวยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่สถานะชาร์จก็ขึ้นอยู่นะครับมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับในการเล่นเป็น player นะครับคุณผู้ชมหรือจะถ่ายก็ยังคงถ่ายได้เดี๋ยวผมจะทดสอบการเล่นม้วนนะครับทดสอบการเล่นเป็น player ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวใส่ม้วนเข้าไปก่อนนะครับใส่ม้วนเข้าไปแล้วก็ปิดนะครับปึ๊บหลังจากปิดมาแล้วเราก็ปิดตรงนี้มันไว้นะครับปิดตรงนี้เลยนะครับเมื่อปิดตรงนี้แล้วนะครับเราก็มาเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็มาเปิดเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ วี ซี อาร์ นะครับเมื่อจะเล่นนะครับก็ต้องเปิดเป็น วี ซี อาร์ นะครับเดี๋ยวนะครับมีอะไรเตือนนะครับเดี๋ยวผมดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองลองกด play นะครับปึ๊บก็ดูได้ปกตินะครับเป็น player ได้นะครับนี่ครับก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับตัวนี้ดูภาพนะครับอ่าดูม้วนนะครับการดูม้วนวิดีโอต่างๆม้วนวีดีโอแปดที่ถ่ายมานะครับก็ยังคงแจ่มอยู่นะครับถึงแม้ว่าจออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับก็ยังคงดูได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับก็ดูได้อยู่นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ stop นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับคุณผู้ชมครับอ่า stop ปุ๊บนี่ครับ stop หยุดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ก็ขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ